เอ๊ะ มันมีความรู้สึกแบบว่าเรากำลังตกหลุมรักใครหรือเปล่า ชอบมีอาการจะทรงตัวไม่ไหว ขอเข้าไปซบหน่อยอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริงๆตั้งใจจะเปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิด เปิดเผย private moment อยากให้เขาค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเราด้วย แต่ว่าจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเขาก็แบบพิเศษสำหรับเราอยู่แล้ว
อืม เข้าเรื่องเลยเนาะ เพลงล่าสุด <chuckles> โลกเอียง
มาเลย
<chuckles>
ค่ะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ
อา
โลกเอียงเพิ่งปล่อยค่ะ
ครับ อืม เอาพูดถึงเพลงนี้หน่อยพี่ พี่ปราง
ก็จริงๆทุกๆเพลงที่ผ่านมามันก็จะมาจาก เขาเรียกว่าอะไร มาจากเรื่องราวในชีวิตจริงหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆๆ
เราก็เลยอยากทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงเพลงนี้ จริงๆแล้วเพลงเนี้ยมันมีแบบ มันเริ่มมาจากความรู้สึกที่เราแบบ เอ๊ะ มันมีความรู้สึกแบบว่าเรากำลังตกหลุมรักใครหรือเปล่า เราก็เลยรู้สึกว่าอยากหยิบเอาความรู้สึกตรงเนี้ยมาทำเป็นเพลง
เออ
ก็เลยมีการเริ่มคุยกับคนเขียนเพลง เริ่มคุยกับโปรดิวเซอร์ค่ะ เราก็เป็นคนแบบเขียน brief ไปว่าเรามีความรู้สึกอะไรบ้าง แบบนี้
อืม
จนกระทั่งได้คำว่าโลกเอียงมาค่ะ
อืมก็แสดงว่าทั้งเพลงนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทั้งหมด
จริงๆอยากให้ไปฟังทุกคำเลยค่ะ หมายถึงว่าทุกคำในเนื้อเพลงอ่ะ
เอ๊ยอืมอือ ๆ ๆ
มันแบบ มันมาจากการเขียนที่ปางเขียนเป็นแบบอาจจะเขียนเป็นนิยายเรื่องนึงเลยอ่ะ แบบว่าเขียนเป็นแบบ
เออ
story เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ให้เขาเอาไปเขียนว่าเราอยากให้มีคำนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแบบอยากให้ไปฟังทุกๆคำพูดที่อยู่ในเพลงค่ะ ทุกคำพูดมันมาจากเราหมดเลยเออ
อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ร้อยเรียงให้ออกมาเป็นเพลงเฉย
อืม
มีแบบใครช่วยเขียนบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
<chuckles>
เราแอบเขียนอยู่คนเดียวค่ะ
เออ เอาพูดถึงตัว เอ็ม วี หลายคนโฟกัสพระเอก เอ็ม วี ว่า อุ๊ย ทำไมมันช่างละม้ายคล้ายคนนั้นจังเลย
<laughs> เอาจริงๆไหม คือเป็นเรื่องยากมากเลยว่าจะให้ใครมาเป็นเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วีดีใช่ไหม
เออ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจกันคุยกับทีมเรา เรารู้สึกว่าเอาเป็นว่าเราไม่อยากทำลายจินตนาการอะไรของใครเลย
<chuckles>
<laughs> เราก็เลยเอาเป็น เอ่อ เป็นนัน เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆๆๆ
แล้วก็แบบ เออ ลองไม่เห็นหน้าดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะเน้นโฟกัสที่ปางมากกว่า
เออ
เพราะว่าจริงๆเพลงนี้มันก็เขียนความรู้สึกของเราด้วยว่าเรารู้สึกอะไร โลกเรามันเอียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่ามันเป็นยังไง
อืม อย่าง
หนักมาก
มันเอียงแบบไหน เอียงแบบซบเหรอ หรือว่ายังไง
เออ
<chuckles>
ชอบมีอาการจะทรงตัวไม่ไหว ขอเข้าไปซบหน่อยอย่างเงี้ย
เออ เออ
กลับมาตรงไม่ได้แล้วว่างั้น
ค่อนข้างเอียงค่ะ <laughs>
อาเขาบอกว่า ล ใน เอ็ม วีเนื้อเรื่องเอ็ม
ค่ะ
วี อย่างเงี้ย มันมีความแบบว่า อุ๊ย จะเป็นเรื่องที่เราผ่านมาหรือเปล่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ อะไรอย่างเงี้ย
เอ็ม วี ก็เหมือนกันค่ะ มีโอกาสได้คุยกับ
อือๆ ๆ ๆ
เอ่อ ผู้กำกับว่าเราอยากแบบอธิบายฉากอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะฉะนั้นทุก
เออ
ทุกฉากที่เกิดขึ้นใน เอ็ม วี ก็คือเคยเกิดขึ้นจริงในชีวิต
อา แล้วก็ใหม่ล่าสุดด้วยที่แบบ
เพลงนี้นึกถึงใครด้วยหรือเปล่า
<chuckles> เออ
เป็นความรู้สึกเรา นึกถึงใครเนี่ย ก็แล้วแต่ทุกคนจะจินตนาการค่ะ
เออก็แสดงว่าแฟน ๆ ที่ดู เอ็ม วี ก็คือเหมือนได้ดูชีวิตเรา สอง คน
ใช่ จริงๆเราตั้งอย่าง <laughs> สองคนเราสองคนคอนเออก็คอนเซปต์
ก็มันเป็นโมเมนต์สองคนน่ะ
เอ็ม วีนี้จริง
เออ
ๆ แล้วว่าประมาณว่าเราอยากจะอธิบายด้วยแหละว่า ว่าโลกเอียงมันแปลว่าอะไร
อา
พอเรารู้แล้วว่าโลกพอเราออกเพลงโลกเอียงไปเนี่ยคนก็จะต้องถามว่าโลกเอียงคืออะไร เราก็บอกจะบอกว่าไปดูใน เอ็ม วี สิว่าเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้โลกเอียง
อื
ก็จริงๆตั้งใจจะเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดเปิดเผย
ม
private moment หมายถึงว่า
อา
โมเมนต์ส่วนตัวที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีใครได้เห็น
เออ
เพื่อที่จะมาอธิบายว่าเออทำไมโลกเราถึงเอียงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่อยากทำ เอ็ม วี ที่มันดูเป็นแบบเป็นสวยมาก แต่ว่าอยากให้มันดูเป็นแบบ
เออ
natural มีความธรรมชาติ เหมือนมีคนเราตั้งกล้องถ่ายกันเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนชีวิตจริงนั่นแหละค่ะ
อืม แล้ว แล้วเราบอกเขาไหมว่า โมเมนต์ที่บอกว่าพูดถึงอะคือใคร
นั่นไง
<chuckles> เออ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เอ อก็ต้องพูดชื่อสิ
ต้องบอกอีกเหรอ
บางคนเขาไม่รู้
ต้องพูดชื่อด้วยเหรอคะ
เออ
นี่ไม่เอา เดี๋ยวเจ้าตัวฟังอยู่
อักษรย่อ <laughs>
<laughs> ไม่เอาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร
เออ
ฟังคนแรกเลยไหมเหรอคะ เราฟังก่อน เราฟังคนแรก <laughs> ฟังฟังคนแรกสิคะ
อา เออ มีได้ส่งให้เขาไปฟัง
แต่ก็เป็นคนเป็นคนที่ได้ฟังแรก ๆ ค่ะ พอเขาฟังเสร็จก็
อืม
เขาก็บอกว่า อุ๊ย เขียนถึงใครอะ
เออ ๆ ๆ ๆ เขาบอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ด้วย
เออ
เขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้ว เพราะว่าจริง
อืม
ๆ เขาก็อยู่ในโมเมนต์ของเราเนาะ แล้วเขาก็รู้ว่าเรื่องที่เราเล่าเข้าไปในเพลงอะมันหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆ ๆ ๆ อืม
ก็แสดงว่าเขียนให้เขานั่นแหละ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
นั่นไงเขินน่าเขินหนักมาก
อืม อย่างตอนที่เขา เขา เขาได้ดู เอ็ม วี เรารู้ แบบว่าเราได้รู้โมเมนต์ไหมว่า ตอนที่เขาดู เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง อะไร
ก็มีส่งให้ดูเหมือนกันค่ะ มีส่งให้ดูเขาก็บอกว่าน่ารักดี
อืม
น่ารักดี
ก็น่ารักดีเนาะ <chuckles>
น่ารักดี
เออ
<laughs> ก็เลยแบบเออไหนๆมี เอ็ม วี แล้วก็อยากให้ดูคลิปที่เราเป็น private moment บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ มันก็เป็นอะไรที่น่ารัก แล้วเราก็แบบเออเป็นโมเมนต์ที่เราพอจะแชร์ได้ แล้วมันก็เข้ากับเพลง จริงๆก็อยากจะอธิบายที่มาของเพลง จริง ๆ เพลงนี้ก็เขียนตอนช่วงช่วงนั้นค่ะ
อืม
ใช่ จริงๆก็แค่ลงให้เป็นตัวอย่างให้ดูก็อยากให้คนอื่นทำบ้างว่าแบบ
อืม เออ
ลองไปทำแบบนี้ดูนะ ไม่ได้อะไร
อืม
คือ
อืม
คือข้างหลังเขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้เป็นโลกเอียงของเราเรารู้สึกดีใจไหมคะที่ได้เป็นโลกเอียงของเขาเหมือนกัน
เขาดีใจเหรอคะเขาบอกเราเนาะ
อืม อืม พอมันเอียงคู่มันสมควรจบกันเปล่า แบบ <chuckles> มันเอียงมาทางเดียวกัน
ยังซ้ายขวา
อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดก็ไม่รู้เขาเอียงทางไหน
<chuckles>
มันมันเอียงอย่างงี้เปล่า
เอ๊ย <laughs> เป็นรูปหัวใจไง
เออ
เอียงเป็นรูป
เอียงอย่างงี้
เออ
อ่าโค้งลงนิดหน่อย
เออ
ค่ะ
เพราะว่าคนก็แซวกันเยอะว่าโอ้โห
อืม
<laughs> ไม่เอาเป็นคู่ดีกว่าให้ตัวเอง เพราะจริงๆเป็นคนแบบเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว
อ่า
เป็นคนเป็นคนคลั่งรักค่ะยอมรับ เออแล้วก็แบบเวลาเราทำอะไรเราก็แบบเหมือนจริงๆแล้วพอทำเพลงอะทุกๆเพลงอย่างที่ปรางบอกปรางก็เขียนมาจากความรู้สึกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่ปรางประทับใจในชีวิตอะปรางก็อยากหยิบเอามาเขียนเป็นเพลงแค่นั้นแหละค่ะ
อืม
แล้วเขาล่ะเขาคลั่งรัก
ต้องไปถามเขาตอบแทนไม่ได้เลยเรื่องนี้ จริงๆ
อืมส
<laughs>
สถานะมันอัปเดตอะไรยังไงบ้างไหมพี่ปราง
โอ้ยทุกคนน่ะลุ้นกดดันหนูกับสถานะมากเลย
เพลงเพลงก็เป็นเพลงคู่ละ <chuckles>
แต่จริงๆเหมือนที่บอกไปหลายๆครั้งแหละค่ะ อย่างที่โอบเพิ่งตอบไปด้วยอ่ะพูดชื่อเลยนะคะ
อ่า อุ๊ยอุ๊ย
มันตัวอักษรย่อ
<laughs>
เอออ่ะอย่างที่เขาบอกไป
อย่างที่บอกไปด้วยว่าจริงๆปรางก็คุยกับเขาแล้วว่าปรางไม่อยากให้แบบสถานะอะไรมันมากดดัน
อืมอืมอืม
แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่เรารู้แล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วอะแล้วเราก็เราก็ค่อนข้างแบบอะไรอะเปิดเผยอะนะจริงๆแล้วเราไม่ได้แอบหรือว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
อืมอืมอืม
แต่ว่าไม่อยากให้สถานะแบบที่แบบเป็นผ่านทางสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมากดดันเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเราด้วย
อืม
แต่ว่าจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเขาก็แบบพิเศษสำหรับเราอยู่แล้ว
อืมโอเค
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ